สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำเลขดับล่างมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขดับล่างดับ 10 และดับหน่วยก็ถือว่าโอเคครับเนาะ ครับ ดับหลัก 10 และดับหลักหน่วยก็ผ่านเบิดทุกสูตรเลยนะครับ ที่ลงให้ FC ก็หลัก 10 สี่สูตรนะครับเนาะ ดับหลัก 10 สี่สูตร ดับหลักหน่วยสี่สูตร ผ่านทุกสูตรเลยนะครับเนาะ เลขที่ออก 17 นะครับ ไม่มีสะดุดแม้แต่สูตรเดียวนะครับเนาะ เอาไปรับชมกันเลยนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เราก็สิมาเบิ่งสูตรดับหลัก 10 ล่างก่อนนำเนาะ สูตรดับหลัก 10 ล่างมีสี่สูตร ดับหลักหน่วยมีสี่สูตรนำเนาะ ทางด้านเลขดับล่างนี่ก็ถือว่าเดินดีมาหลายงวดแล้วครับเนาะ ยังบ่สะดุดเลย เดินดีมาหลายงวดแล้ว ดับทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเอาอยู่นะครับเนาะ เอาอยู่มาหลายงวดแล้ว เฮามาเบิ่งสูตรแรกครับเนาะ ครับ สูตรแรก สูตรดับหลัก 10 สูตรแรก งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 8 ครับเนาะ ดับไปที่เลข 8 นะครับ เบิ่งสถิติการลง ผมก็ใส่เครื่องหมายถูกนี่ก็คือการลงช่องครับเนาะ ครับ ไม่ใช่ย้อนหลังนะครับ การนำลงช่องจริง ถ้าตรงย้อนหลังผมจะไม่ขีดเส้นนะครับเนาะ ผมจะไม่ขีดเครื่องหมายถูก เพราะว่าย้อนหลัง เราจะขีดเฉพาะที่เดินหน้าเท่านั้นนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข 8 ดับไปที่เลข 8 เลขที่ออก 17 นี่ครับ เลขล่างออก 17 งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ก็ผ่าน เป็นงวดที่ 82 เดี๋ยวทาสีก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวทาสีตรงที่ผ่านนะครับเนาะ งวดที่ 82 แล้วนะครับ งวดที่ 82 แล้วสำหรับสูตรนี้นะครับ เอาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับ อาจจะมีหลุดบ้าง ย้อนหลังไป นอกหลังจากที่งวดที่ 50 กว่าแล้วนะครับเนาะ ถอยกลับขึ้นไปอาจจะมีหลุดอยู่หนึ่งครั้ง สำหรับสูตรนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นมานี่ครับ ก็เดินแบบยาวๆเลย สูตรนี้ถือว่าใส่ ใส่ มาตั้งแต่ เกือบ2 ปีแล้วนะเนาะนี่ครับนี่ครับสูตรนี้ น่าจะรุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะเนาะนี่ครับเขาก็เดินมาดีเลยนี่ครับเท่า กระทั่งเดี๋ยวนี้ยังบ่รุดเลยครับ ถือว่าสุดยอดมากตัวนี้นะเนาะสุดยอดมาก วันนี้วิธีคำนวณเข้ามาเบิ่งเลยเขาจะใส่หลัก หน่วย หลักหน่วยล่างนะครับนี่ครับเลขล่างนะครับครับ เขียนใหม่ก่อน มันโดนจนว่าสี จางนะครับนี่ครับ มันนานจนสีจางไปหมดแล้วนี่ครับ ตั้งแต่งวดนี้ มันนานเกินนะครับเนาะนี่ครับ จนสีเริ่มจะลบนี่ครับเพราะว่ามันเดินดีนะครับมันเดินดีจน ปากกาที่เขียนไว้ นี่ครับ จนจะลบหมดแล้วนี่ครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าแก่สำหรับสองนะครับ ที่เดินดีมากครับเนาะนะครับ สำหรับสูตรนี้เขาที่ใส่หลักหน่วยเลขล่าง บวกกัน2ครั้งครับเนาะหลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับหลักหน่วยล่างก็คือเลข7ครับเนาะ เอา7 7บวก7เป็น14ดับไปที่เลข4วันนี้ ครับดับไปที่เลข4หลัก10ล่างจะเดินต่อหรือไม่เนี่ยครับถือว่าสูตรนี้เดินดีมากครับเนาะ เดินดีมากเลย เอามาเบิ่งสูตรที่2สูตรที่2ก็เป็นสูตรที่เดินดีกันนะครับ นี่ครับ เดินมาตั้งแต่ งวดที่39เลยครับก็เดินยาวๆมาเลยนี่ครับ เป็นการเครื่องหมายที่ว่านำลงช่องนี่ครับเดินยาวๆมาเลยยังไม่หลุดนี่ครับนี่ครับก็ยังไม่หลุดยังเดินดีอยู่ ตัวนี้ก็ยังเดินดีอยู่ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข9ครับละ ดับไปที่เลข9เลขที่ออก17นี่ครับ17ก็ ผ่าน เป็นงวดที่56นะครับเนาะนี่ครับ ผ่านนี่ครับ เป็นงวดที่56ผมก็ลืมเขียนสูตรแรกครับเนาะสูตรแรก ครับงวดต่อไปเป็นงวดที่83นะครับงวดที่83ครับเนาะสูตรแรก งวดที่83เอาเบิ่งสูตรที่2เป็น งวดที่57งวดต่อไปงวดที่57นะครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่วิธีคำนวณสูตรนี้เข้าที่ใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวก หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4นะครับหลักแสนของรางวัลที่1ก็คือเลข9ผมจะบ่4นะครับเนาะให้ FC ไปย้อนเบิ่งเอานี่ครับผมก็บอกตำแหน่งแล้วนะครับเนาะนี่ครับผมเขียนเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกสูตรแล้วนะครับเนาะเขียนตำแหน่งที่คำนวณไว้แล้วนะครับ รับรองว่าพลาดยากนะครับเนาะเพราะว่าผมก็เช็คเบิ่งซะก่อนนะเดี๋ยวค่อย มาลองคลิปนะครับเนาะ9บวก4เป็น13ได้3ครับเนาะสำหรับ งวดนี้ ดับไปที่เลข3 FC จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะจะเอาอยู่หรือไม่ สูตรนี้ ดับต่อนี่ครับ เดินดีดับที่กำลังเดินดีอยู่นะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งสูตรที่3สูตรที่3สูตรที่3นี่ก็ เดินดีขึ้นกันนี่ครับเดินดียังไม่หลุดนะครับเดินยาวๆนี่ครับตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับเดินมาเป็น 10เป็น10งวดแล้วนี่ครับ10กว่างวดแล้วนี่ ที่นำลงช่องนะครับดับหลักสิบยังเอาอยู่นะครับ หลายสูตรเลยทั้ง3สูตรเลยยังเอาอยู่นะครับยังเดินดีทั้ง3สูตร แต่สูตรที่4นำมาเสริม เคยหลุดมา1ครั้งแล้วนะเคยหลุดมา1ครั้งแล้ว สูตรที่4แต่อันนี้ สูตรที่1 2 3นี่ยังไม่หลุดนะครับ นี่เป็นสูตรที่3ครับเนาะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข3เลข ล่างที่ออกก็คือ17ครับ17ก็ผ่าน ครับผ่านต่อเป็นงวดที่36งวดต่อไปที่เป็นงวดที่37ครับ เป็นงวดที่37วิธีคำนวณเขาเบิ่งเลยนะเนาะวิธีคำนวณเขาสิใส่หลัก10ล่างบวก6ของที่ครับหลัก10ล่างบวก6ของที่ หลัก10ล่างก็คือเลข1นะเนาะเดี๋ยวผมขอทาสีก่อน นะครับ คือการผ่าน หลัก10ล่าง คือเลข1 1บวก6ของที่นี่ครับเอาเลข1มาบวก6ครับเนาะ เลข1มาตั้งไว้ตรงนี้บวก6ของที่1บวก6ก็เป็น7งวดนี้ดับไปที่เลข7ดับเลข7หลัก10ล่างจะเอาอยู่หรือไม่ครับนำ ลงช่องเป็นงวดที่37นะครับเนาะถือว่า ตรงนี้เป็นสถิตินะครับที่23งวดคือสถิติครับผมจะไม่ ใส่เครื่องหมายถูกนะครับ ตรงที่ลงช่องจริงอันนี้ครับ ใส่เครื่องหมายถูกนะครับเดินมา ยาวๆแล้ว10กว่างวดแล้วนะครับเนาะ เอาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่นำมาเสริมนะครับเป็นสูตรเก่าที่เคย นำลงให้ที่แล้วนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็เคยลดมาแล้ว1ครั้งงวดนี้นะครับเนาะงวดที่ออก09งวดที่52นะครับเขาก็เดินยาวๆมาแล้วหลังจากหลุดนะครับผมก็เลยเห็นเขาเดินดีนะครับเนาะนี่ครับเดินมาแล้วน่าจะเกือบปีแล้วหลังจากหลุดนี่ครับเดินมายังบ่หลุดเลยครับ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข4นะครับเนาะดับไปที่เลข4เลขที่ออก17นี่ครับนี่เป็นสูตรที่4สูตรดับหลัก10นะครับเนาะ ก็ผ่านครับผ่าน เพราะว่า เลข ดับหลักสี่เลขหนึ่งมาแล้วเนาะ ผ่านเลยนะเนาะงวดต่อไปที่เป็นงวดที่75งวดที่75สูตรนี้หลุดหนึ่งครั้งนะเนาะนี่ครับก็ถือว่าเดินดี นี่ครับเดินยาวๆเลยนี่ครับ จะมาเริ่มคางใหม่นี่ครับ เอาเบิ่ง วิธีคำนวณเลยนะครับวิธีคำนวณเขาสิใส่หลัก ร้อยของรางวัลที่1บวกหลัก10ล่างบวก2คงที่ ครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับ หลักร้อยก็คือเลข1ที่ออก116นะคือเลข1แล้วก็หลัก10ล่างก็คือเลข1เนี่ย บวก2คงที่1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4งวดนี้ ดับไปที่ เลข4เหมือนเดิมครับ ดับที่เลข4เหมือนเดิมจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ ดับไปที่เลข4สูตรนี้เคยหลุดมา1ครั้งนะครับหลุดงวดนี้นะครับแต่เขาก็เดินดีนะครับสถิติมา ตรงนี้ก็ลงซ่องจริงเป็นสูตรเก่านะครับเขียนไว้เป็นสูตรเก่าที่เดินดีอยู่นะครับเดินยาวมากนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตร ดับหลักหน่วยนะครับ สูตรดับหลักหน่วยบ้างสูตรดับหลักหน่วยล่าง ว่าจะได้ ตัวไหนนะครับ สูตรดับหลักหน่วยล่าง สูตรแรกนี่ครับสูตรดับหลักหน่วยล่างสูตรแรกสูตร หลักหน่วยล่างก็เดินมา ดีกันนะครับนี่ครับ สูตรนี้ก็ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข8นะครับดับหลักหน่วยที่เป็นเลข8ครับดับ เลข8มา3งวดซ้อนถือว่าเอาอยู่นะครับเอาอยู่ ดับตัวเดิม เลขที่ออก17นะครับ เลข ดับไปที่เลข8เลข7มา7ชิว7แต้มเลยนะครับก็เหมือนที่ได้เลข8เลข9มาครับเนาะ7ชิวแต้มเดียวครับเนาะ เส้นยาแดง นะครับเสียวมากเลยครับเนาะ ผ่านครับผ่าน งวดต่อไปจะเป็นงวดที่55ครับ55งวดตัวนี้ยังไม่หลุดนะครับเนาะเดินดีครับ ตั้งแต่งวดนี้เลยครับเป็นสูตรเก่านะครับเนาะเป็นสูตรเก่า ครับเดินดีมากยาวๆนะครับเดินมาถึงนี่เลยนะครับเนาะ เดินยาวๆ วิธีคำนวณสูตรนี้ที่ใส่หลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่3นะครับเนาะหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3นะครับFC ก็ไปย้อนเบิ้งนะครับเนาะหลักหน่วยหรือว่าเดี๋ยวผมให้เบิ้งแป๊บเดียวก็ได้ครับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับ3บวกกัน2ครั้งนะครับเนาะครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง3บวก3เป็น6งวดนี้ ดับไปที่เลข6นะครับดับไปที่เลข6จะเอาอยู่ หรือไม่นะครับเนาะนี่ครับดับไปที่เลข6 3บวก3เป็น6ตรงนี้เป็นสุดเป็นตรงดับนะครับเนาะนี่ครับเป็นตรงเลขดับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสูตรที่สองสูตรดับ หลักหน่วยครับเนาะสูตรดับหลักหน่วยเป็นสูตรที่สองสูตรนี้ก็ สถิติอยู่ที่30งวดนะครับ30งวด การนำลงช่องมาได้เป็นเกือบ10งวดแล้วนะครับเนาะนี่ครับเกือบจะ10งวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข5ครับเนาะดับไปที่เลข5เลขที่ออก17ครับ17ครับเนาะ ก็ผ่านนะครับผ่านเพราะว่าเลข7มาดับไปที่เลข5ครับเนาะ ไม่ตรงกัน ก็ถือว่า โอเคผ่านนะครับ เป็นงวดที่41นะครับเนาะครับนำลงช่องมาสูตรนี้ก็เดินยาวๆมาแล้ว ครับ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่42ครับเนาะเป็นงวดที่42จะเอาอยู่หรือไม่วิธีคำนวณสูตรนี้เราจะใส่หลัก หน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่1นะครับ ให้เบิ่งครับเนาะ หลัก หน่วยของรางวัลที่1ก็คือ เลข6นะครับเลข6ครับเนาะแล้วก็หลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่1ก็คือเลข1นะครับ6บวก1ก็จะเป็นเลข7ได้6บวก1เป็น7ดับไปที่ เลข7ครับเนาะ ดับไปที่เลข7จะเอาอยู่หรือไม่ งวดต่อไปครับเนาะครับเดินดีๆกำลังเดินดีนะครับ ไม่สะดุดเลยครับ เป็นงวดที่42ครับเนาะ สูตร ที่3นี่เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงในงวดที่ผ่าน มาครับเนาะเป็นงวดแรกนะครับคำนวณขึ้นมาเป็นงวดแรกครับเนาะสูตรดับหลักหน่วย สูตรนี้ก็ถือว่า ดับมาแล้วสถิติ32งวดครับดับมา32งวดนะครับเนาะสถิติ นำลงช่องในงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่33ครับ ดับไปที่เลข8นะดับไปที่เลข8เลขที่ออก17ครับ17ก็ผ่านนะครับก็ผ่านครับเนาะ นะครับผ่าน งวดต่อไปที่เป็นงวดที่34ครับเนาะเป็นงวดที่34นะครับ จะเอาอยู่หรือไม่ครับเนาะเขาบอกวิธีคำนวณเลยครับวิธีคำนวณเขาจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับเนาะสำหรับตัวนี้หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่1เขามาบอกกันเลยหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับ4บวก4นะครับ4บวก4เท่ากับ8นะ ดับตัวเดิมนะครับเลข8นะครับเนาะ ครับตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้จะเอาอยู่หรือไม่นำลงช่อง เป็นงวดที่2ครับนำลงเป็นงวดที่2ใส่เครื่องหมายไว้ล่วงหน้าเลยครับ แล้ว จะเอาอยู่หรือไม่นะครับเป็นงวดที่34ลงช่องเป็นงวดที่2แต่ว่าบางสูตรที่4สูตรนี้เคยหลุดมาแล้วนำมาเสริมนะครับสูตรเสริมครับ เคยหลุดมาหนึ่งครั้งครับหลุดงวดนี้แล้วงวดที่ออก44ครับ งวดที่ออกล่าง44เคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก้อนหลุดสถิตินะครับเขาก็เดินดีมากนะครับ เดินดีมากเลยสูตรนี้ครับเดินยาวๆนะครับครับ เพิ่งจะหลุดนะครับเดินยาวๆเลยนะครับเพิ่งจะหลุดนะครับเดินมา หลาย หลายงวดเติบนะครับนี่ครับเกือบจะ30งวดนี่ครับเดินมาเพิ่งจะหลุดงวดนี้แล้วก็เดินต่อมาอีกนะครับเดินให้โอกาสเขาเดินต่อนะครับผมพักงานไว้ พักงานไว้เง่าเติบนะครับเพิ่งจะ นำมาลงช่องได้ 2-3 งวดนะครับเพิ่งกลับเอานำมาลงอีกครับนะครับ สำหรับ สูตร ของเฮางวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข0ครับนะดับไปที่เลข0นี่ครับ เลขที่ออก17นี่ครับ17ผ่านครับนะนี่ครับผ่าน ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่42ครับนะ งวดต่อไปสิเป็นงวดที่43งวดที่43จะเอาอยู่หรือไม่นะครับเนาะเฮามาเบิ่งวิธีคำนวณสูตรนี้เฮาสิใส่ หลัก10เลขหมุนครั้งที่3บวกกัน2ครั้งครับเนาะหลัก10เลขหมุนครั้งที่3ครับก็คือเลข3ครับ3บวก3เป็น6ดับไปที่ เลข6นะครับ ดับไปที่เลข6จะเดินต่อหรือไม่นะครับนะเนี่ยเป็นงวดที่43หลุดมา1ครั้งนะครับนะหลุด1ครั้ง เดี๋ยวเราเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงให้ FC รับชมนะเนาะ ก็อยู่ในกระดาษแผ่นนี้แล้วนะเนาะนี่ครับเดินดีทุกสูตรนะเนาะ ยกเว้นที่สองสูตรนี้เขาเคยหลุดมา1ครั้งตามที่ผมให้ดูนะเนาะ สำหรับ3สูตรดับหลัก10ที่3สูตรนี้แล้วก็ดับหลักหน่วย3สูตรนี้ยังบ่หลุดนี่ครับ ทุกสูตรเลยยังไม่หลุดสักสูตรตรงนี้นะครับเนาะ สองสูตรนี้เคยหลุดแล้ว1ครั้งเนาะตามนี้เลย FC ก็แคปหน้าจอไว้ถ้าFC บ่มั่นใจใน2ตัวนี้ก็ ยังบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับเนาะเอาไว้เป็นตัวสำรองก็ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ดังเดินดีอยู่นะครับเนาะ อันนี้ครับเขาก็มาดับตรงกับสูตรที่ยังบ่หลุดเทื่อนนะครับนี่ครับ ก็น่าจะเอาอยู่นะครับเนาะน่าจะเอาอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดชอบเลขดับก็นำมาเอาเลยนะครับเนาะในคลิปนี้ ถ้าผู้ใดบ่ชอบเลขดับก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้ให้ผู้ที่ชอบเลขดับนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอนะครับเด้อที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะอดีตอาจจะเดินดี อนาคตจะเดินต่อหรือไม่ FC กับพิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่ชอบสูตรใดก็จังนำไปใส่ถ้าว่าชอบก็ผ่านไปนะครับเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขจบตัวใดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ